โฉมหน้าน้องปราบทายาทฟาร์มโชคชัยสู่ขวัญบูลกุลโตแล้วหล่อมาก เชื่อว่าหากเอ่ยชื่อไปต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนสำหรับสู่ขวัญบูลกุลอดีตพิธีกรรายการ เรื่องเล่าเช้านี้คู่กับสรยุทธสุทัศนจินดาเจ้าของวลีเด็ดของมันต้องมี ต้นแบบของผู้หญิงไทยหลายๆคนโดยเฉพาะสาวๆนักช็อปทั้งหลาย โดยด้านชีวิตครอบครัวสู่ขวัญบูลกุลได้แต่งงานเป็นภรรยาของโชคบูลกุลทายาทของนายโชคชัยบูลกุล เจ้าของฟาร์มโชคชัยและทั้งคู่ก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนได้แก่น้องปราบบูลกุลนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันน้องปราบทายาทคนเดียวของสู่ขวัญบูลกุลอายุ 16 ปีแล้ว ซึ่งงานนี้ทางด้านคุณแม่เลยได้ขอออกมาอัปเดตภาพความหล่อของลูกชาย น้องปราบให้เหล่าแฟนๆได้เห็นกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งหล่อมาก ด้านคุณแม่สู่ขวัญ ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกชายพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า ขออนุญาตแล้วลงได้ปราบบุญกุล always be my emoji baby.